สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูเติ้งมีกิจกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อยมาทดลองกับเด็กๆด้วยค่ะ ในเรื่องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยเราจะมาทำการทดลองเมล็ดพืชเต้นระบำกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนนะคะ วันนี้คุณครูจะนำน้ำโซดาค่ะ มาให้เด็กๆทำความรู้จักกัน ทำไมถึงต้องนำน้ำโซดามา เพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกบรรจุรวมกับน้ำกลายเป็นน้ำโซดาค่ะ ทำให้เกิดความซ่าและอร่อย สร้างรสชาติให้น้ำโซดา แล้วน้ำโซดานี้สามารถนำไปผสมกับเครื่องดื่มต่างๆ แล้วดื่มได้นะคะ การทดลองในวันนี้มีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ น้ำโซดา น้ำดื่มสะอาด เมล็ดถั่วค่ะ แล้วก็แก้ว2ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันค่ะ พร้อมทำการทดลองกันหรือยังคะ อุปกรณ์มีพร้อมเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นเราจะต้องนำน้ำทั้ง2ชนิดเทลงไปในแก้วค่ะ แล้วเราจะได้สังเกตว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่แทรกอยู่ในน้ำโซดา มันจะเป็นฟองอากาศขึ้นมา คุณครู น้ำโซดายี่ห้อใดก็ได้นะคะ เทลงไปเลย ฟองอากาศที่เกิดขึ้นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกอัดเข้าไป ทำให้เกิดรสชาติซ่าแล้วดื่มได้ค่ะ อันนี้น้ำดื่มเปล่าๆเลยจ้า น้ำดื่มสะอาดทั่วไป เดี๋ยวเราจะทดลองด้วยการใส่เมล็ดพืชลงไป ความแตกต่างของมันจะถูกเกิดขึ้น นี่แก้วทางซ้ายมือนี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แทรกตัวอยู่ในน้ำค่ะ เนี่ยคือรสชาติซ่าที่เราดื่มได้ คุณครูจะลองเทเมล็ดพืชลงไปนะ นี่คือเมล็ดพืช อันนี้สำหรับแก้วที่เป็นน้ำดื่มนะคะ เมล็ดพืชมีน้ำหนักเลยจมลงสู่ก้นแก้ว ส่วนเมล็ดพืชที่ใส่ไปในน้ำโซดา เห็นไหมคะ ดิ้นไปดิ้นมาเพราะว่าฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เขาดิ้นไปดิ้นมาได้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมนี่ เห็นไหมเห็นฟองอากาศของก๊าซไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองใส่ลงไปนะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในโซดาดื่มได้แต่อย่าดื่มมากนะเนี่ย ฟองก๊าซดันให้เมล็ดพืชเม็ดเล็กๆดิ้นไปดิ้นมา นี่เราสามารถเห็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากการทดลองนี้ค่ะแต่ในน้ำดื่ม เห็นไหมคะ เมล็ดพืชมีน้ำหนักมากกว่าเลยจมลงมาเห็นไหมคะ เราสามารถเรียนรู้ได้ว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แทรกตัวอยู่ในน้ำโซดาเห็นไหมคะเห็นไหมคะดิ้นไปดิ้นมาสร้างความเพลิดเพลินค่ะ ใช้แก้วหนูต้องถือให้แน่นนะคะระวังตกนะ การทดลองเมล็ดพืชกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็เรียบร้อยไปแล้ว เด็กๆคนไหนนะคะได้ทำการทดลองแล้วส่งคลิปมาให้ครูเติ้งดูบ้างนะว่าสนุกเพลิดเพลินเพียงใดวันนี้ ครูเติ้งลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ